นะครับ วันนี้เราเดินทางมาที่วัดท่าไม้อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายคนนะครับที่เดินทางมาไม่ว่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ หรือว่าจะเป็น เรือเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ บางคนมาก็จะได้โชคจากเรือเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ เรือของท่านนะครับ เรือของท่าน โอ้ เป็นเรือขุดนะครับ เป็นเรือจะเป็นไม้ท่อนเดียวเลยนะครับ เรือขุด บางคนมาผมก็เห็นมาถูๆลูบๆนะครับ มาหลายครั้งบางคนก็ได้โชค จากเรือนี่ก็มีนะครับ มารอบนี้ท่านไม่ให้บอ3ตัว6ตัวกลับไป ไม้ไผ่โบราณเลยนะครับนี่ เล็กๆเลยนะครับ เป็นไม้แบบเก่าแก่มากเลยนะครับ ผมไปหลายที่นะครับ ผมชอบได้โชคจากไม้พาย125ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ เห็นแล้วนะครับ125จะว่าไอ้นี่มันบ้าหรือเปล่านี่มันทำไมมันเห็นง่ายจังเป็นตัวเลขนะครับ นี่อยู่ที่ไม้พาย เห็นแล้วนะครับ นี่ชัดชัดชัดเลยเดี๋ยวผมจะให้ดู ชัดชัดเลยนะครับ นี่125เลยนี่ เดี๋ยวนะครับ นี่ ไหนนะมุมไหนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะครับ แต่ว่ามุมเมื่อกี้สักครู่นี้เห็นชัดเลยนะครับ มันจะ125นะครับ125 14เรามาเงียบๆอย่างเงี้ยนะครับ เราชอบได้โชคกลับไป125แต่ผมเห็น125นะ เห็น125จริงๆนะครับ ไม่ได้เมคตัวเลขเดี๋ยวจะบนบอกว่าเมคตัวเลข ดูนะครับ เรือเป็นเรือตะเคียนนะครับ เรือตะเคียนโบราณ เรือตะเคียน เรือเจ้าแม่ตะเคียนโบราณ ไม่ซื้อตามคำหมากเลย0110เดี๋ยวผมหาที่ส่อง หาที่ให้ท่านผู้ชมส่องก่อน แต่ผมเห็น125นะครับ เห็น125 ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาเรื่อยๆนะครับวันนี้เรามากันเย็น แต่ว่าเลข5มันชัดเนี่ยไม่ใช่ว่าชอบเลข5นะ มองไกลๆก็เหมือนเลข5 6ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหน5จะมาหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูจุดอื่นนะครับ ขอให้ขึ้นชัดๆขึ้นชัดๆเลยเจ้าแม่ เรือโบราณนะครับเจ้าแม่เรือโบราณเรือตะเคียนน่าจะเป็นเรือตะเคียนนะครับ ทาเจ้าแม่ก่อน เอาอย่าปิดอย่าบังเลยสาธุเจ้าที่เจ้าทาง เดินทางมาไกลก็ไกลแสนไกล หลายร้อยกิโลมาวันนี้ขอ ชัดๆสักตัวหน่อย หลายตัวเลข ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนนะครับช่วยกันดูนะครับช่วยกันดู เห็นเป็นตัวไหน ด้านนี้จะเหมือน เดี๋ยวลองดึงเข้าใกล้ๆสิ อู้60นี่ เห็นแล้วนี่607นี่60นะครับอยู่ที่ปลายนิ้วผมเห็นไหม607นี่60 607เลยนะครับนี่607จริงๆแต่มองมันมองได้หลายมุมนะครับมันมองได้หลายมุม แต่ผมเห็นเป็น660 60ถ้ามองอีกด้านหนึ่งจะเป็น8เลข8นอนนะครับนี่8 7นะครับนี่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งนะจะเป็น00ก็ได้นะครับนี่เหมือนเลข1อันนี้ถ้าเป็นมองเดี๋ยวเป็น607 3ตัวเรียงกันเลยนะครับนี่607เอาท่านผู้ชมทางบ้านนะครับผมอยากให้มีส่วนร่วมด้วยกันนะครับช่วยกันดูช่วยกันนะครับไม่ใช่ว่าผมเดินทางมาไกลแล้วส่วนตัวผมเองผมก็ลุ้นก็เสี่ยงอยู่แล้วนะครับ อยากให้ท่านได้มีส่วนร่วมนะครับช่วยกันดูเห็นเป็นตัวไหน เราก็นำไปวิเคราะห์เห็นตัวไหนกันมาเยอะแล้วก็นำไปรวบรวมกันนะครับ607นะ ชัดแล้วตัวนี้แหละครับ เรือโบราณนะครับเรือโบราณเจ้าแม่ตะเคียนโบราณเรือโบราณเรือโบราณเนี่ยให้607 67 67 97ทับตีลังกา ชัดนะครับนี่ชัดเลยนะครับนี่ชัดเลยนี่607 607 67 7007ไม่งั้นก็ตีลังกาเป็น97 90โว้ กลับไปกลับมานะครับซื้อไกลอย่าลืมกลับไปแล้วกันนะครับ ตับแตกนะครับบางคนบอกว่าซื้อไม่กลับตับแตกนะครับ607มาจุดนี้ไม่ต้องส่องยากเลยนะครับ607เห็นชัดเลยนะครับขึ้นชัดเลย607เห็นจริงๆนะครับไม่ได้มีการเมคตัวเลขแต่อย่างใด607นี่นะครับ607เป็นเรือนะครับเรือโบราณนะครับ เรือแบบยาวนะครับยาวแต่ที่ไม้พายผมเห็นคล้ายๆ25นี่ ดูเลยนะครับนี่ เจ้าแม่ตะเคียนเรือตะเคียนนะครับวัดท่าไม้นะครับนครสวรรค์ให้แล้วนะครับ3ตัว607 607จริงๆนะครับผมเห็นจริงๆนะครับใครจะเชื่อไม่เชื่ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมไม่ได้บอกว่าผมเห็น607แล้วเลขมันจะออก607นะครับ เราเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเราเป็นแค่แนวทางเท่านั้น เป็นแค่แนวทางนะครับ607นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่มารับชมนะครับ เห็นที่หัวเรือด้านนู้นนะครับ607ด้านนี้ไม่เคยมีคนมาทาเลย ลองทาด้านนี้ดูนะครับ ด้านนู้นเห็น607ด้านนี้สาธุเจ้าแม่เอา ด้านนู้นเห็น607นะครับด้านนี้เห็นเป็นตัวไหน หัวเรือสองฝั่งเจนตัวเลขเหมือนกันไหม ซูมเข้ามาสิ ไม่ชัดนะครับด้านนี้ นะใครเห็นเป็นตัวไหนหรือเปล่านอกเหนือจากผมนะครับ แต่ด้านนู้นผมเห็น607นะครับ มุมขวาบนนี่ เดี๋ยว เหมือน59เหมือน59หรือเหมือน32นี่ โอ้ ดูอย่างหนึ่งก็เหมือน89นี่นะ มุมนี้นะครับ อ้าวโอเคนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ607หรือใครเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ขอให้เจ้าแม่นะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดวาอารามผู้ภูมิเจ้าที่นะครับปกปักรักษานะครับอย่าได้ทักอย่าได้ทวงลูกหลานนะครับวันนี้เดินทางมาไกลนะครับหลายร้อยกิโลเอา3ตัวไปฝากแฟนช่องนะครับ607นะครับผมเห็น607ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับส่วนตัวผมเห็น607นะครับสำหรับเรือโบราณเห็นจริงๆนะครับไม่ได้มีเกณฑ์มีตัวเลขแต่อย่างใดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ